อยู่กับลูกเต้าเด้อ ไปทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย หาอยู่หากินก็ขอให้มันหมาน เฮงๆ หาเห็ดกับหอยได้เต็มตะกร้า หน่อไม้ก็ได้เต็มตะกร้า มันหมานเฮงๆ อยู่กับลูกกับหลาน แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ เที่ยง เฮ้ย ยายคืนได้รถใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง เอายายคือสวัสดีครับล่ะ เป็นยายแม่มือนี่
<laughs> วันนี้ยายมาเติมรถให้แต่เช้าเลย เลิกสะดวกอยู่น้ำปากเฮาเนาะ เลิกงามยามดี อยู่ที่เฮาเว้า เฮาเฮ็ดนี่ เช้านี้ รับขวัญแม่ยานางแต่เช้า บัดทีนี้กะสิ
รถสวยป่ะยาย
โอ้ย ยายขอซิ่งจักมือหน่อยเด้อ
<laughs> ว่าได้ยาย ไปให้ลูกให้หลานหาอยู่หากิน รถหาอยู่หากิน ก้าวไปทางใดก็ให้มีแต่ก้าวสวยๆ ก้าวเฮงๆ เจริญก้าวหน้าเนาะยายเนาะ
ยายขอยกล้อจักน้อยเลย น้อยเดียว
<laughs> ว่าได้ว่าได้
<laughs>
ยายมาเจิมรถให้แล้วยายเม็ดนี่ให้กินในเด้อมื้อนี้เด้อ
ยายเช็ดนี่ให้กิน มันกำลังดัง กำลังเป็นไวรัลอยู่ตอนนี้ ยายก็รู้จักไวรัลคือกันเด้อ ข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงกะทิละ มาเบิ่งฝีมือยาย
ไป ก่อนอื่นยายต้องไปขูดมะพร้าวก่อน
โอ้ ตะเวนคือออกแต่เช้าแท้
กางเกงยายสวยเนาะ
โน่ กางเกงใหม่เนาะ
เสื้อนี่ป้าไหนจึงเปลี่ยนสีนี่
โอ้ย
พี่น้องมีลายสวยๆ ส่งมาให้ยายหน่อยเด้อ
ยังหาซื้อบ่ได้อ่ะ
นี่จ้ะ ทำข้าวเหนียวมะม่วงกิน เดี๋ยวสิตกเทรนตามกระแส ว้า มือนี่คือปากแดง
ช่วงนี้เทรนกำลัง
เบิ่งหน้าหน่อยดู ยิ้มหน่อยดู
เนี่ย
ปากแดง ทาแป้ง
เหลือใจเนาะ
จะสวย
เขาไปทะเลบ่ชวนยายนะ
<laughs> กะยายกะชวนละยายบ่มาบ่ไปเองเนาะ แม่รัตดากะชวนเลย
ยายย่านฝรั่ง <laughs> ฝรั่งหลาย
ยายย่านฝรั่งมักยายบ่ ยากเลยเนาะ
ฝรั่งสิกุมเอา
<laughs>
งานเข้าเบิด
น้องเก๋ก็บอกยายเคนมาไปเที่ยวทะเลนำกันก็บ่มา มีชุดสวยให้ใส่พร้อม นี่เด้อน้องเก๋เด้อ คำตอบแม่รัตดาเด้อ ยายเคนย่านได้ ย่านฝรั่งมัก ยายเคนก็เลยบ่ไป ว่าจะให้ใส่ชุดงามๆ นั่งหัวเรือ แอคท่าสวยๆ ให้ถ่ายรูปยายก็บ่มา
ยายฝรั่ง ยายทำใจบ่ได้
<laughs> ยายทำใจอะไร
นี่ใส่ก็ได้
ยาย ได้ย่านฝรั่งมักยาย แต่งชุดดีไปฝรั่งมักเองแนวไหน
นี่นั่นได้
ยากอีก
อีก
ยากจะได้ขอฝรั่งอีก
ไง
เอายายบ่มักตี
อยู่เมืองนอกเมืองนา มากับเขาเป็น
ฮัดเอาแหละเนาะ ฝรั่งมักกะอีแนวไหนล่ะ อาจสิตรงสเปคฝรั่งก็ได้ใครจะไปรู้
ว่า อย่าให้บอกกะอย่าย่าน
ยายยาน
ฝรั่งมันตึงโพด
ขูดกับข้าวกับยาย ขูดกับข้าวเพื่อทำ ข้าวเหนียวมูนแล้วก็เอาไว้เอ็ดน้ำกะทิราดข้าวเหนียวเนาะมาจากมะม่วงได้มาจากแม่ทองอยู่สุกแหละ มะม่วงน้ำดอกไม้เด้อจ้ะนี่ หวานหวานหอมหอมกินไปหลายหน่วยเลยก่อนหน้ากินหน่วยเหลืองกว่านี้นะบอกเคนเนาะโอ้นยายเนาะ
นี่ มันเป็นมะม่วงอันนี้น้ำแร่ธรรมชาติไม่ได้
ไม่ได้บ่ม
บ่มไม่ได้
มันแก่เต็มที่นะแม่เก็บให้กระสอบนึงกินมาเรื่อยๆจะกินตั้งแต่ยังบ่ กำลังมันๆเนาะ ต้องแก่เต็มที่จ้ะนี่ก็ผ่านมาหลายมื้อเลยจนมันสุกเองเลยจ้ะ บ่มธรรมชาติมันก็เลยเป็นสีนี้เนาะ จ้ะถ้าเพิ่นบ่มอย่างนะที่เพิ่นเอ็ดขายบ่มแก๊สเลยเนาะ
บ่มแก๊ส
เพิ่นสีห่อหนังสือพิมพ์ใส่ลัง กล่องลังพลาสติกเพิ่นหะเนาะแล้วเพิ่นก็เอาแก๊ส ใส่วางใส่โอ้ยคืนเดียวเท่านั้นเหลือเรื่องเชียว
เปลือกเพิ่นก็สีสวย
เนาะเปลือกก็สีสวยแต่อันนี้สุกธรรมชาติจ้ะแก่เต็มที่เลย บ่มธรรมชาติมันก็เลยได้สีแบบนี้แต่เนื้อข้างในเหลือง
มันจะหอมหวานนะ
แม่น เดี๋ยวให้ยายขูดมะพร้าวแล้วก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนให้ยายพาพี่น้อง
มูนข้าวเหนียว
พา ให้ยายพาเอ็ดเด้อจ้ะสูตรยายเด้อมือนี้เด้อ
ได้เด้อกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป
<laughs> ต้องกินได้เลยยาย เป็นอย่างยายบัดนี้
โอ้คั้นน้ำกะทิเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาเตรียม
เอาไม้พายมานำเนี่ยอันนี้คนเนี่ย
ไม่คลาย
ไม่เปิดเข้า
แรกคือเกลือ
ใส่เกลือ แบบนั้นแหละพอละมันจะเค็ม น้ำตาลทราย
ตาลทรายขาว
พอ อันนี้เอาไว้เอ็ด มูนข้าวเหนียวเด้อจ้ะแล้วก็เอ็ด น้ำไว้ราดน้ำในย้ายนี่ อันนี้หัวกะทิเหมือนกันจะใส่เหมือนกันแต่อันนี้เราจะไปตั้งไฟ เราบ่มีแป้งเราก็บ่ต้องใส่เนาะยายเนาะแป้งข้าวเจ้า ใส่เลยอันนี้ค่ะมันต้องหวานหวานมัน พอเพราะว่ามะม่วงเราหวานอยู่แล้ว ใส่เกลือน้ำจ้า เหมือนกัน แต่อันนี้เราจะเอาไปเคี่ยวไฟ ไฟกลางๆเคี่ยวพอน้ำเดือด คนน้ำตาลให้ละลาย น้ำตาลกับเกลือละลายแล้วก็เอาข้าวเหนียวมาตักใส่ ได้แล้วจ้ะ ไปยายไปเอาข้าวเหนียวมา
เนี่ยวันนี้ไว้ก่อน
โอ้ลืมใส่ใบเตย อันนี้ต้องใส่ใบเตยนำ
เนาะ
น้องนาไปตัดใบเตยมาให้สักสองใบหน่อยดู ฝา เด็ดมาโลดลูก
ปึ๊บ
อ่ะยกเอาเข้าที่ตั้งอยู่ในเตามาเลย ต้องใส่ข้าวเหนียวพรมฮ้อนแน่เนาะยายเนาะ
นี่
ห้ามใส่ตอนเย็น ยกออกจากเตาเลย โอ้
โอ้ย
เนี่ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ <laughs> เอาอีก ยายให้เราออกนี่เด้อบัดเลย ข้าวบ้านเฮา ข้าวแม่ทองอยู่เลยจ้ะ พอแล้วจ้ะ เดี๋ยวกินบ่เบิด บางทีอาจจะมีดอกหญ้า ตอนที่สาวติ๊กแช่ไว้เมื่อคืนสาวติ๊กก็เลือกเอาเลย แต่มันก็ยังอาจจะบ่เบิด ดำๆนั่นแหละ ดอกหญ้า เอาคนแบบนี้ คนให้เข้ากันแล้วปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ 10 ถึง 15 นาที คนอีก ยังบ่ทั่วยาย นั่นแหละ คนเลย บ่ต้องย่านเข้าซ้ำ โอเค เกลี่ยให้ จ้า นั่นแหละ เกลี่ยข้างๆ เกลี่ยข้างบน นั่นแหละ
มีท่วมเนาะ เชื่อไว้
กะทิท่วมเม็ดข้าว ปิดฝา 10 นาที แล้วค่อยมากลับอีกทีแม่นบ่ยาย
แม่นจ้า รออีก 10 นาที
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเคี่ยว น้ำกะทิ หัวกะทิ เอาไว้ราดเนาะจ้า ปอกดีๆ เด้อ บ่เอามือ บ่เอานิ้วนำเด้อ
ว้าย บ่ต้องห่วง หวานทุกลูก
พุ้นน่ะ ลูกชายเพิ่นกะ มักขนาดกินหมากม่วงนี่ ยักษ์ เพิ่น
ปอกมะม่วง เพลงต้องมาแล้วเด้อนี่ โฉมเอ่ย โฉมงาม อารามแท้เลตะลึงตึงจิต อะไรต่อเนาะวันนี้
<laughs> เพลงสมัยใด
โย่ สมัยรุ่นยายตัว <laughs>
ระหว่างรอข้าวเหนียวมูนได้ที่เนาะ ก่อนหน้านี้ ยายเคี่ยว
น้ำกะทิ
น้ำกะทิไว้ราดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เอาไปตั้งไฟ
ปอกมะม่วงเสร็จครับ จัดจานพร้อมชิม เนื้องามงาม
เหลืองหอม มันสุกธรรมชาติ
ธรรมชาติจะหวาน
น้ำดอกไม้ ยาย
เรียบร้อย
โอ้ย สีเหลืองสวยมากเลยมะม่วง
จัดจานก่อน
มาจ้ะพี่น้อง ได้เวลาเสิร์ฟแล้ว
ข้าวเหนียวมูนของเรา
อุ้ย เม็ดเรียงเม็ดสวยมาก โอ้ย เสียงแดดจ้าขนาดเลยเนาะ นี่จ้ะ เด็ก เม็ดสวยสวย ยายเฮ็ดหยังนี่
โยม ยายสิเอาไป
ตกแต่งให้ดูน่ากินไหมเนี่ย
นี่
อ๋อ สวยงาม เสียตักใส่แล้วมากวบใช่นี่ กรุบไปหั่นบ่
กรุบไปฮะ
ปะ
สิออกอยู่บ่ สิเป็นอย่างที่ยายคิดอยู่บ่
นี่ กดกด แสงจ้าโพด ข้าวเหนียวมูน เม็ดงามอีหลีจ้ะ แววเลย น้ำกะทิ เอา
บุ๊บ ว้าว
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ยาย
อ้าว ช้อนเอามาอันเดียว เอาช้อนให้ยาย <laughs> ปิดไว้อะนะ หมากม่วงยายก็ปอกไว้เรียบร้อยเลย ช้อนส้อมเด้อยายเด้อ ตอนจักหมากม่วง ย่านหมากม่วงแล่น เดี๋ยวรอยายแป๊บนึงจ้ะ ยายไปเอากระบวง ไปเอาช้อน แดดยามเช้า อาบผิว ตอนนี้ราวๆ สัก 8 โมง
ชุบ เรียบร้อย
พร้อมเสิร์ฟ นี่ ทำกินเอง
น้ำกะทิ
ข้าวเหนียวเราหวานมัน น้ำกะทิ ถ่ายรูปก่อนยายแป๊บนึง ห้า สี่ สาม มะม่วงยิ้มแฉ่ง เอาราดบัดนี้ ราดแล้วเอามาห่มๆ พี่ แสงจ้าน่ะ มันคือบ่เหนียวข้นเนาะ เฮาบ่มี
เฮาบ่มีแป้ง
เฮาบ่ได้ใส่แป้งมันเนาะ
เฮาบ่ได้ใส่แป้งมัน
บ่เป็นหยัง ชิมแหละ ก็เลยทำใส่แป้งมันเพราะมันเลยเป็นแบบ ขาวจั๊วะเลย
เหนียวๆขาวๆเนาะโอ้ยเรียบร้อย
เหนียว มายกออกมาร่มๆพี่ เอามาโชว์ดู นี่ถ้าอยู่ในร่มๆมันก็จะหน้าตาประมาณนี้เด้อจ้า น่ากินมาก เอาชิมแบบนี้
ข้าวเหนียวมะม่วงไหมคะ
พุ่นน่ะ
อร่อยนะ
อะไรอีก
ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยนะ
สักนิดไหมคะวะ
สักนิดไหมคะ โอ้ยฝีมือยายก็แซ่บอยู่ตัวนี่
<laughs> ไผ่เอ็ดก็แซ่บนะ
นะ
เมนูนี้ค่ะ เมนูข้าวเหนียวมะม่วงช่วงนี้กำลังเป็นกระแสนะ แซ่บ
ฤดูเป็นฤดูของมะม่วง
แมน
นี่นะฤดูทุเรียนก็ข้าวเหนียวทุเรียนน่ะตอนนี้
แมนจ้ะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
พี่น้องถามมาหลายขนาดเรื่องทุเรียนทุเรียนบ้านมันยังบ่สุกเด้อจ้ะ ยังไปเก็บบ่ได้
ยังน้อยอยู่
ถ้า ทุเรียนบ้านสุกได้ชมคลิปแน่นอนจ้ะพาไปเก็บแบบเสียวๆ
<laughs>
<laughs> พี่น้องก็รุ่นนำคุณปีย้ายมาทุเรียนหล่นใส่หัว แล้วก็จะได้กินข้าวเหนียวทุเรียนแต่ตอนนี้ตามกระแสไปก่อน ข้าวเหนียวมะม่วง ฝีมือยายเคนมาเจิมรสให้พร้อมแล้วก็มาเอ็ด
แซ่บ
เมนูข้าวเหนียวมะม่วงสู่พี่น้องกินนำจ้ะ
สุดยอดเลย หวานมันหวานหอม
จะคำดู อ้างลูกอ้างหลานแล้วละเมื่อบัดนี้ค่ะเอ็ดกินแล้วละเมื่อเดี๋ยวจะไปเอิ้นบ่าวเคนมากินได้บัดนี้
<laughs>
ยายพอละ เอ็ดกิน เมนูนี้แล้วก็เดี๋ยวสิพาบ่าวเคนไปหาอยู่หากินทางใดเดี๋ยวมารุ่นนำกันเนาะจ้าเจิมรสใหม่เนาะจะได้เมนูหยัง
เจิมรสใหม่ ได้เมนูอย่างออกไปหาอย่างให้มันหมานหาอยู่หากินให้มันหมาน เอาเนาะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายหน่อยเด้อยายจะได้มาบ่อยๆ <laughs> คลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า